ตอนนี้นะคะปุ๋ยก็ทำธุรกิจอยู่ 2 ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ อันแรกก็จะเป็นบริษัทเกรนแฟนเบเกอรี่นะคะจำหน่ายวัตถุดิบและอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ หลักๆของเรานะคะจะนำแป้งเข้าจากญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนามฝรั่งเศสเยอรมันนะคะ เราจะสรรหาวัตถุดิบที่พรีเมียม วัตถุดิบดีๆ ต่างๆ ที่เหมาะกับการทำขนม ไม่ว่าจะเป็นแป้งขนมปัง แป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์ แป้งราย แป้งโฮลวีตต่างๆนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเกรนแฟนเบเกอรี่นะคะ จะเลือกสรรวัตถุดิบดีๆ ให้กับทุกๆ คนแน่นอนค่ะ เรารู้จักกับวัตถุดิบดีๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นแป้งนมเนยต่างๆ ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราก็เล็งเห็นตรงนี้ว่าทำไมเราต้องใช้แป้งตัวนี้มาทำขนมตัวนี้ แต่ละอย่างก็จะมีจุดเด่นของเขาว่าแป้งตัวนี้เหมาะกับทำขนมอะไร อย่างเช่น แป้งขนมปังญี่ปุ่น ตัวฮอกไกโดยูเมชิคาระบีอย่างนี้ ก็จะมีความเหนียวนุ่มหอมมากๆนะคะปุ๋ยก็จะนำแป้งตัวนี้มาทำโชกุปัง เพราะฉะนั้นก็คือเราอยู่ในวงการนี้เราทำขนมปังเอง เราเป็นคนทานเอง เราจำหน่ายเอง เราจะรู้ว่าวัตถุดิบตัวไหนเหมาะกับขนมอะไรค่ะ เลือกใช้วัตถุดิบให้เหมาะกับขนมต่างๆ ได้เลยค่ะ เนื่องจากโควิดนะคะ หลายๆ คนก็คงได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อม ปุ๋ยเองก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเมื่อ 2 ปีปุ๋ยทำงานประจำทางบริษัทก็มีการหยุดงานครึ่งเดือน ไปทำงานครึ่งหนึ่งหยุดครึ่งหนึ่งช่วงที่ว่างเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี ถึงจะมีรายได้เสริมนะคะ ด้วยความที่รักและก็ชอบในการทำขนมก็เลยเกิดไอเดียทำขนมขายค่ะ จากการทำขนมขายเชื่อไหมคะทุกคนกลายเป็นว่าสั่งแป้งมาเยอะ แล้วก็มาแบ่งมาขายให้กับเพื่อนๆด้วยกัน จนเกิดเป็นกระแสค่ะ เราสามารถที่จะแบบว่านำแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่น เกาหลีฝรั่งเศสต่างๆ มาจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่ทำขนมด้วยกันนะคะ จนเกิด business แบบว่าถล่มทลายยอดขายดีมากๆ ปีที่แล้วนะคะ ยอดขายเราประมาณเกือบ200 ตัน เพราะฉะนั้นก็คือต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นตัวเบเกอร์เองลูกค้าขายปลีกขายส่งต่างๆ เพราะทางร้านเองจำหน่ายทั้งทางเพจและทาง Shopee ค่ะ ชื่อร้านเกรนแฟนเบเกอรี่ค่ะ หลังจากที่เรามีวัตถุดิบดีๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแป้งนมผงยีสต์ทำให้เรารู้ว่าตัวนี้นะคะ เหมาะที่จะมาต่อยอดมากๆ ในการทำขนมต่อค่ะ เพื่อเป็นการที่จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ไม่อยากจะทำเอง ไม่อยากจะลงทุนซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบเครื่องนวดต่างๆ ใครที่อยากเริ่มต้นธุรกิจก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้ เพียงแค่ซื้อ Frozen Dough จากเรานะคะ ขนมปังครัวซองครัฟเฟิลต่างๆ ที่แบบแช่ freeze สามารถที่จะไปเปิดร้านเบเกอรี่ได้อย่างง่าย ๆ เลยค่ะ